อยากให้เด็กมีความสุขต้องเป็นครูแบบไหน ลองจินตนาการเนาะย้อนนึกกลับไปในสมัยที่เราเรียนอะเคยไหมที่แบบว่านั่งเรียนอยู่แล้วรู้สึกแบบว่าเออคาบนี้ไม่อยากเรียนเลยครูจะมาแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบนั่งนั่งอยู่พอครูเดินเข้าห้องมาเสร็จปุ๊บเหมือนความสุขมันถูกชัตดาวน์ลงไปอะค่ะเราก็จะต้องนั่งอืมนั่งเรียนนั่งวาดรูปเล่นบางคนก็นั่งหลับบ้างนะคะแล้วข้างห้องก็จะมีความอึมครึมเงียบๆนะครูก็เล่าไปเล่าไปเล่าไปเราก็ตั้งใจเรียนบ้างไม่ตั้งใจเรียนบ้างจบคาบออดกรี๊งปุ๊บแทบอยากจะโยนหนังสือแล้วแบบดีใจหมดคาบแล้วเคยมีความรู้สึกนี้ไหมคะเนาะพัดว่าต้องเคยนะเราทุกคนผ่านโรงเรียนมาเนี่ยเราจะต้องเคยแน่ๆคำถามกลับมาค่ะแล้วความสุขในห้องมันหายไปไหนอะเกิดอะไรขึ้นที่ทำในห้องเรียนเนี้ยมันไม่มีความสุขอะแน่นอนคนหนึ่งที่มีความสำคัญที่สุดในห้องก็คือคุณครูถูกไหมคะคุณครูเข้ามาด้วยบรรยากาศยังไงคุณครูใช้วิธีการเรียนการสอนยังไงถึงทำให้เด็กรู้สึกว่าแบบไม่อยากเรียนเลยแล้วทำยังไงอะที่จะทำให้เด็กแบบเฮ้ยครูมาแล้วอุ้ยวิชานี้อยากเรียนมากเลยข้ามวิชานั้นไปได้ไหมแบบขออยากเรียนกับครูคนนี้อะไรอย่างเงี้ยทำยังไงที่จะทำให้เด็กกระตือรือร้นแล้วก็มีความสุขที่อยากจะเรียนแน่นอนค่ะมันต้องมาจากครูที่กระตือรือร้นที่อยากจะสอนแล้วมีความสุขที่อยากจะเรียนคุณครูคะคุณครูเคยนึกย้อนกลับไปไหมว่าแบบเวลาที่เราสอนแล้วมีความสุขอะเวลาที่คุณได้เห็นแววตาเด็กอะแล้วเขาเป็นประกายอะในสิ่งที่เราสอนหรือในสิ่งที่เราเล่าหรือกิจกรรมที่เรามาทำอะแล้วเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยสนุกมากเลยว้าวมากเลยอุ้ยมันเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอคะครูแล้วมันยังไงอีกคุณได้เจอความกระหายในการอยากจะเรียนรู้คุณได้เจอความสุขที่เด็กอะรู้สึกอยากจะเรียนรู้สนุกสนานอยู่ตลอดเวลาอยากจะเข้าหาคุณตลอดเวลาอันนั้นใช่ความสุขของคุณหรือเปล่าคะคุณครูถ้านั่นคือความสุขของคุณนะคะและถ้านั่นคือสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะนี่แหละห้องเรียนแห่งความสุขเริ่มต้นที่ครูค่ะเราอยากให้ครูนะคะได้พบ passion ของตัวเองได้กลับมาพบความสุขของตัวเองและเมื่อไหร่นะคะที่เรามีความสุขเราถึงจะสามารถส่งมอบความสุขให้เด็กๆได้คุณครูที่มีความสุขจะสร้างให้เด็กมีความสุขได้นะคะดังนั้นนะคะเราอยากให้คุณเข้าใจเรื่องนี้ค่ะ Genius System นะคะในระบบของเรานะคะมีองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญมากๆที่ชื่อว่า Ikigai Ikigai คือการที่ทำให้เราเนี่ยตื่นมาแล้วอยากจะทำงานในทุกๆวันเพราะเรามีความสุขเหลือเกินในการที่จะทำงานถ้าคุณครูค้นพบ Ikigai ของตัวเองค่ะครูถึงจะสามารถช่วยเด็กๆในการค้นหาและค้นพบความสุขและ Ikigai ของตัวเองได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูท่านไหนนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะสร้างห้องเรียนแห่งความสุขฉันอยากจะเจอ Ikigai ของตัวเองฉันอยากจะมีความสุขในการทำงานอยู่ทุกๆวันนะคะเข้ามาพูดคุยกับเราค่ะว่า Genius System คืออะไรแล้วมันจะทำให้คุณมีความสุขในการทำงานทุกๆวันค่ะ